วันนี้เราอยู่ที่สกายไลน์นะครับ
โปรดักต์ถ่ายเอง ตัดเอง
ใช่
งานไม่ต้อง
<laughs>
แหมสุดยอดจริง
พร้อมจะเดินหรือยัง
พร้อมครับ
พร้อมหรือยัง พร้อมนะ พร้อมจะเดินหรือยัง พร้อมแล้วนะ
พร้อมก็ได้
พร้อมเลย พร้อมแล้วจ้ะ
ลุยกันครับ
ไปลุย <laughs> เอาแล้วเอาแล้วใกล้กันแล้ว ตัวอะไรอ่ะ วันนี้เรามากับแก๊งเบบีนะ จะให้พี่ไปก่อนใช่ไหม ใช่ไหม พี่ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวพี่ลุยก่อนให้
ยังตามมาอยู่เลย
ไปถึง โอเคครับเดี๋ยวผมจะ เปิดให้น้องๆนะฮะ ออกมาตามผู้ใหญ่มาไม่กัด ผมจะให้น้องๆตาม
ผู้ใหญ่โดนหมากัดก่อน
เดี๋ยวพี่เปิดให้ก่อน
โอเคครับผมไปก่อนเนาะ
หัวระวังหัวนะครับ
แบบนี้เลย
ไปเลย น้องๆกำลังตามมาแล้วครับ เรา
ตัวนี้น่าจะก้อนที่หนึ่งเลย
เป็นไงความรู้สึกแรก
สุดยอดครับ
สุดยอดใช่ไหม
หวาดเสียว
ว้าว
เร็วมากเร็วมาก
เร็วไหม
เร็วดี
เร็วอ่ะอันนี้ทันแรกก่อนนะ
ใช่
โอเคเอ้ยมา
<laughs> จะไหลขึ้น
ยกขาครับ ยกมือก่อนโอเคครับโอเคครับ <laughs> หมุนครับหมุนหมุนหมุน
ไปฮะ หมุนไปฮะหมุนไป
โอเคครับ stand up เอ้ย โอเคครับ
เป็นไงความรู้สึกแรก
เขาโยก
เขาอยู่ น้องอ่อนเอาแล้ว
มาเลยครับ
ไม่ลองซะแอะเลยอ่ะ เนี่ยเราจะต้องกาย
ยกยืดยืดโอเคครับ ยกขาครับยกขา
เยี่ย
ครับโอ้สุดยอด
ต้องแบบนี้สิครับ
นิ่งมาก พอแล้วมีทีละ
พอแล้วมั้งไม่ได้มันเรียงตามนี้
โอเค ฐานแรกผ่านไปแล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่
อันนี้ใครจะไปก่อน
ผมไม่ก่อนพี่
ผมไปก่อน ไม่ถึงพวกเราไม่ถึงพวกเรา
พี่ไปก่อนนะถูกแล้ว ตัวนี้ยาวจังเลยอ่ะ
โอ้โคตรเสียว
โอเคครับ
โคตรแรงเลยอะตัวหนักเลย
ถ้าจะ
90ไปพี่
อ๋อจะมาเร็วนิดนึงครับแต่ไม่เป็นไรเรามีเบรก
ใช่ มีเบรกอยู่ ความรู้สึกนี้ก็จะ
ยกขา
แรงนะเพราะว่าผมน้ำหนักเยอะน้ำหนัก90เนาะก็
โอเค
จะ แรงกว่าเพื่อนหน่อย
มา อึ๊บ
โอเคใครเนี่ย
ไวมากเลยอ่ะ
ใครอ่ะ
น้องกด
น้องกดอ๋อ อันนี้ไวนะเนาะ
ใช่มันมาถึงบริเวณนี้แล้ว
ใช่ของผมโคตรแรงเยอะ
เออ
อย่างซิ่ง
แรงเนาะ ใช่
ผมมาถึงตรงกลางแล้ว
มันดีมันดี
โอ้แต่รอบนี้ยาว
ยังไง
รอบนี้ยาว โห สุดยอดอะ
ตามด้วยน้องแก้ม
ยกขายกขา สูง
เยี่ยม
โอเค อึ๊บ
สุดยอด
มา กระโดดครับอึ๊บอึ๊บโอเคครับโอ้ยโทษทีครับ มาเลย
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะถ่ายลงช่วงขั้นตอนให้นะครับ
ไวมากเลย
ทางนี้ครับ
ขยับไปก่อน
ทางนี้ขยับมาครับขยับมา
อ่ะ
ไปกันเถอะ
น้อง
พี่แคทอีกแล้วเหรอ
ว้ายหนูจะไปก่อนได้ยังไง
เราจะไปก่อนได้ยัง
ไม่เคยเล่นครับ
ไม่เขาสลับกันเรื่อยๆอ่ะต้องสลับกัน
ทำไมต้องสลับอะคะ
เลย พี่แคท
มันขอสุดน้ำก่อน
เลย ครับ
นะ โอเค
ไป
กลับไปลองแก้ม
ไปแล้วหนึ่งไปแล้วสอง
หนูไปสุดท้ายก็ได้นะ
เลย ตามคิวครับโอ้ห้ามกลับฉัน
อ๋อ น้อง เออลืมไป
กลับนี่ครับ
ระวังระวังระวัง มีอยู่ก็
เป็นยังไงบ้าง
สุดยอด
สุดยอดเนาะ
สนุกครับ
วันนี้ยังไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะ
แล้วแม่
อันนี้ด่านสุดท้ายแน่
เดี๋ยวครับ
เอ
หรือเปล่า
ฮะ
อันนี้กะครับหรือว่าหนึ่งอันครับ
ยังไงนะ
โหนี่ก็ไกลเหมือนกันนะเมื่อกี้ไกลที่สุดหรือเปล่า
เออยัง
ยังไม่ถึง
อันนี้ยังไม่ไกลโอเคนะพี่น้อง
My God
ไอ้กลับให้เส้นนี้
เส้นนี้เราครับ
เลย
โอ้ยทำไมมันสั่นอ่ะพี่
โอเคหมุนไปนิดนึงครับ
โอเค โคตรชิวอ่ะ
ก็คือถ้าเราจะถึงแล้วก็
ตอนเราหมุนไปหน่อย
โอเค
ใช่ เฮ้ย น้ำหนักเกิน เฮ้ยเฮ้ยนะ
เดี๋ยว มา
ลองเดินนะฮะ
อยู่ทางซ้ายหรือขวาครับได้ หลบหลบหลบไป เชียร์เชียร์
อุ้ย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 
มิว
อันนี้น่ากลัวสุดละ
ใช่หนูร้องไห้เลยครั้งที่แล้วอะ
พี่กลัวที่สุดอะ
เลย
อันนี้เป็นฐานที่ต้อง ไปเป็นคู่นะฮะ ทุกคนมีคู่แต่ผมไม่มีคู่นะครับ <laughs> บอกใครได้ไหมเนี่ย
กล้องนะครับ
มา
เลย
เดี๋ยวกันโอเค
มาไปดูผม
ไป ทีแรกว่าจะไม่มีคู่แล้วแต่ว่าตอนนี้มีคู่แล้วไปกับพี่เขา
เยอะเยอะ
กูปัญหากูปัญหา กองเชียร์กองเชียร์กองเชียร์
มาเลยครับ
หนึ่งสอง
โอเค
โอ้ย ตื่นเต้นดีอะเป็นคู่นี่ อุ้ยอุ้ย
คนไปคนยังไม่อยากไปเดี๋ยวต้องไป
อุ้ยอันนี้แหละน่ากลัวสุดละ
โอ้ไม่อยากเล่นอันเนี้ยอยากกลัวเนี้ย
อันนี้ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเดี๋ยวเราทุกคนไปกันเอง
ไปกันเอง
นี่
ดูครับ
เราก็ไปกันแบบ
โอ้โห อันนี้น่ากลัวจริง
ขอเบาๆได้ไหมครับ
ได้
ถ้าแกกี้ขึ้นมา
อันนี้เป็นฐานที่ต้องห้อยตัวเนาะ ผมเคยเล่นแล้วอันนี้คือเสียวสุดละ
โอเค sit down sit down โอเค sit down จับเชือกครับโอเคนั่งลงเลยครับ โอเค
ทำไมพี่เขาไม่รอแล้ว
ดูกล้องครับดูกล้องดูกล้องดูกล้อง
เยี่ยว
มาครับ ตาพี่ละ
เฮ้ย
พี่ตัวเล็กมันไม่เร็วหรอกครับมาครับ พี่แคทพี่ใคร
น้องแคทโซโซ่
พี่ตัวเล็กไม่ นะครับครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวครับผมไปช้าๆใช่ครับ อะไรนะใช่เพราะพี่ตัวเล็กไง
พี่นั่งตรงนี้เหรอ
ใช่นั่งลงเลยเดี๋ยว
ปล่อยเลยปล่อยเลย
เฉยๆครับโอเคแล้วก็มองกล้องก่อน
ทำไมอ่ะ
ครับเบาๆผมปล่อยเบาๆให้ โอเคมองกล้องมองกล้องถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน โอเคไหม
โอเคไหมโอเคไหม กองเชียร์ เราสู้ตายแล้วเนาะ
เอาละ
มา
โอเคจับ
ตาน้องอ่อนนะจ๊ะ
กี้แตกวันแรกวันนี้แหละ
ใช่
มาเชิญเลยครับ
ตาเดี๋ยวน้องแก้ม
เจ๊ไปก่อนเลย
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ต้องตามคิวนี่ไงนี่ไง
น้องกายคนสุดท้ายนะ
มันสลับไม่ได้ครับ นั่งตรงนี้เอาผมช้าๆให้นั่งแบบนี้เดี๋ยวผมช้าๆครับ ช้าๆมองกล้องมองกล้องนี่มองกล้องมองกล้องมองกล้องให้เราดูกล้องโอเคพร้อม โอเค
ตาผมแล้วครับ ตามผมแล้วตามผมแล้ว
เบาเลยเนาะเดี๋ยวผมสับให้อีกเลย
ได้เลยครับ
โอเคครับเดี๋ยวแป๊บนึง นั่งลงครับ
ลง
ครับพี่นั่งลง
ทำไมเราจังอ่ะ พี่มันมีรอบสองจุ๊บจุ๊บ
ไม่มี สุดยอดอะเนี่ย เซลนะเซลแป๊บเลย มองกายเลยจ้ะ
หัว แค่แล้วมันยิงน่ะ
โอ้ยเล่นจะ
พี่น้องพี่น้องว่าเหินเดินรายการได้กันถามเขา เอาละ
วี
ยังไม่ถึงครับใช่ไหมโอเคหนึ่งสองรับโอเคครับ
เดี๋ยวครับ
โอเคครับ
มันนี้
วี
โอ้ถ้ายาวๆนี่มันชอบโยกนะ
ยกขายกขา
โอเคไหมจ๊ะ
อันเนี้ยคนที่สามแล้ว
โอเค โอ้ my god โอ้ย
คือต้องไปฝั่งนู้นอ่ะเอ้ยใช่วะ
อ้อครับเดี๋ยวอ้อมตรงไหมครับ
โอเค
แล้วใช่ไหมครับ
โอเคครับ เราเล่นครบโปรแกรมแล้วเนาะไอ้
ครับเล่นครบ
ไอ้รถรูทก็มีครบแล้วครับ เราจะมีรถรูทอีกอ๋อแล้วมาที่มาก็มีรถรูทใช่ไหม
มีครับ ไปนะครับ
โอเคครับไปเลยครับ แล้วเราเรียนโรงเรียนที่ไหนครับ
ดาราครับ
ช่วงนี้ปิดเทอมเหรอ
ไม่ปิดวันนี้หยุดลามาเลยครับ
อ๋อครับลามาโดยเฉพาะเลย
มาเลยเหรอครับ
ไปเลยครับ
ถ้ามันหมุนก็ปล่อยหมุนธรรมชาติของมัน มันต้องหมุน
อ๋อมันไม่ใช่ความน้ำหนัก
อ๋ออันนี้ใกล้ เป็นไงบ้าง
สนุกมาก
เป็นไงบ้าง <laughs> ทำไมได้อย่างนั้นน่ะทำไมทำได้อย่างนั้นน่ะ
ก็ได้
ก็ได้อยู่นะ
โอเคใจเย็นนั่งลง sit down
นะฮะ
แน่นอน
ไปเป็นคู่นะครับ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งโอเคนั่งลงไปเลยครับพร้อมไป
เดี๋ยวคนไหนนะห้ามดึงนะผมบอก
เป็นไงล่ะ
เฮ้ย
ไหน
อะไร
นี่ไง
ไปด้วยกัน
เฮ้ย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  หัวเราะอยู่ได้อยู่ อย่าแกล้งน้อง
จะถึงแล้ว
เหมือนเราเต้นลำมองไป
50 เดียวเนาะ
สุดยอด
ปวดหัว
เขาเป็นคนที่แบบ
เอาไปเลย
เดี๋ยวน้องจะกระโดดจาก professional ให้ดู
โคตรชิลอ่ะ
ก็ครั้ง แสดงว่าเมื่อก่อนก็
น้องถือเลยเดี๋ยว
ไม่น่านะครับไปเลย
หูอื้อเลย โอเคครับ
เดี๋ยวเตรียมผมละ
ตรงที่วิวดีที่สุดนะฮะ
ได้ยัง
ไปแล้ว
ใช่
อ้าว เราห้ามไปยุ่งกับเขาอ่ะ
ไหน
เราจึงไม่ได้ไปอ่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเขากำลังสวีทกันอยู่
เราคือส่วนเกินใช่ไหม
ก็เลยติดอยู่ตรงนี้
ไอจุดที่ห้อยตัวเมื่อกี้รูปเนี่ยเมื่อก่อนเป็นตรงเนี้ย
โอ้
โอ้โคตรยาว
ใช่
ใช่
ไปเลย นี่ครับโรยตัวนี่ผมก่อนครับห้อยเก่าเนาะ
โอ้
ที่สงครามเขาเวอร์เกิน
วนบน
อันนี้จริง
เหรอ
จริง
โรยตัวนี่
แล้วถ้าคนจีนที่มาแบบว่ามาเล่นไหมจะเขาจะคุ้นนะพี่ในชื่อโดมปกรณ์ลำ
พี่โดมพี่โดม
โอ้
เรียกพี่โดมนะฮะ
คนจีนไง คนจีนชอบทักไงโดมโดมหรอ
โอ้อันนี้ถ้าตัวน้อยนะถ้าจะ
ครับ
บอกเคยมาเนาะ
บอกค่อยถึงครับพี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ผม มาแล้ว มาไม่ถึงแน่นอนเนี่ย
จะอ้วก
เรือตี
เออ ไม่ถึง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 
ถ้าค้างนี่ทำไงครับเนี่ย
ขาก็แหละที่สตาฟต้องไปรับอ่ะ
ทำไมมันไม่ถึงถ้าเรา
ตัวเบาเราตัวเบา
เบา
ต้องกินข้าวเยอะๆนะ
อ้วนแล้วนะเนี่ย
อ้วนเหรอ นี่ อันนี้จะได้วิดีโอไหมเนี่ย
อันนี้มาคู่อ่ะ
มาคู่
เดี๋ยวพี่เขาบ่น
ฐานนี้ก็เป็นฐานที่พี่เขาจะถ่ายตามหลังนะครับก็เป็นฉากที่สวยอยู่
มือถือมี
สวยแหละ
อ้าวหนูต้องไปคนสุดท้ายอีกแล้ว
ใช่
สนุกไหม
เต็มที่ครับ
เต็มที่เนาะ ขาสั้นไหม
ไปเลย
ขาสั้นไหม ไม่สั้นนะ ไม่ได้กลัวใช่ไหม เอาแล้วเอาแล้วปกติจะนิ่งนะ เดี๋ยวไปเลย
ที่รอดเป็นเสียงแก้มร้องนะ
เอาแต่น้องอ่อน กระโดดเลยน้องอ่อนกระโดดเลย
ยังไม่กล้า
นี่บินบินบิน
บินแล้วบินแล้ว
กล้าปล่อยมือ ลองทำดูเมื่อกี้
ว้าวอันนี้ไปไวมากแล้วก็ลึก โคตรแรงอ่ะ ขอบคุณครับ โอ้ยทุกคนอันนี้คือน่ากลัวที่สุดแล้ว โคตรไวอ่ะ ผมรู้สึกว่านี่โคตรไวอ่ะ เอ้าทำไมนอนงั้นน่ะ เฮ้ยไหวเปล่า เมื่อกี้มีเสียงสองนะ แอบมีเสียงสองแล้วเมื่อกี้
หมดหรือยัง
ยัง ช่วยหนูด้วย ตอนนี้เรามาถึงด่านสุดท้ายแล้วครับต้องทำความรู้สึกแต่ละคนว่าเป็นยังไงบ้างความรู้สึกเป็นยังไงบ้างฮะ
ยังไหว
ยังไหวใช่ไหมขาสั่นไหม ขาสั่นไหม
อ่อนมาแล้วตอนนี้
ขาอ่อนหมดเลย
เริ่มอ่อนแรงหมดแล้ว
อยากเป็นซูเปอร์แมนเปล่า
แต่ว่าสนุกฮะสนุก
สนุกอยู่เนาะ
สนุกมาก
ถือว่าสนุกอยู่เนาะ
ดี
ซูเปอร์แมนหรือตั๊กแตน
รอบหน้าถ้ามีมาอีกไหม
ไม่เอาไว้ก่อนดีกว่า
เอาไว้ก่อนดีกว่าโอเค สุดท้ายแล้วเป็นไงบ้างความรู้สึก
สนุกครับ
สนุกเลยเนาะถ้ารอบหน้าถ้ามีไปอยู่ไหม
ไปอยู่
แหม โอเค
ไปไม่ถึง
เป็นไงบ้างความรู้สึกด่านสุดท้ายละ
สนุกมากค่ะ
สนุกมากเนาะ
ใช่เหนื่อย
เหนื่อย ขาสั้นไหม
ปวดขาขาอ่อน
น้องกอนด่านสุดท้ายละ
ครับ
เป็นไงบ้าง
สุด
สุดๆเลยเหรอ
ใช่
น้องแคทล่ะ
สบายมาก
สบายมากใช่ไหม
สบายมาก
กรี๊ดเลยไม่กรี๊ดเลยใช่ไหม
ไม่เลยคือแบบ
ชิวๆมากใช่ไหมไม่น่ากลัวเลยใช่ไหม
แบบ มากเลยอ่ะ
แล้วก็ตัดภาพไปตอนท้าย
ใช่
อุ้ยนี่ไง
ระวังระวัง safe ดีๆนะครับ
โอเค อันนี้เดินทางสุดท้ายนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะ ให้น้องๆเขาไปก่อนผมน่าจะไปคนสุดท้ายเลย ยังไหวยังไหว เป็นไง
อันนี้เมื่อไหร่
สบายมาก สบายทุกคนเนาะ พี่นิวรู้สึกพี่นิวสบายสุดนะ อยู่ข้างบนไม่สบายใช่ไหม ใช่น้องแก้มเป็นไงบ้าง พูดไม่ออกเลย สนุกเนาะ
เดี๋ยวเราไปเล่นชิงช้ากันต่อชิงช้าได้เล่นสักแป๊บเดียวก็พอประมาณเดี๋ยว
โอเคครับ
โอเคเดี๋ยวเราก็ ต่อด้วยรถรูท
รถ
อันนี้ครับ
แค่เป็นไรทุกคน
ไปนอกบอก
อยากก็ต้อง
พี่
สุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวรถเลยพี่ก่อน ถูกไหมครับ
ยอด โอเคตอนนี้เราจะมาขับรถต่อนะครับ ก็จะเป็นทริปสุดท้ายนะอันนี้เป็นด่านสุดท้ายนะครับเดี๋ยวจะใส่อุปกรณ์ป้องกัน การขับรถก่อนนะครับ มาตีขึ้นมา โอเค พร้อมไหมทุกคน ขอเช็คเบรกกันนะครับ โอเคพร้อม ทำไมไม่ช่วยนะ ทำไมไปเลยอ่ะ ไปเลยไปเลย เบรกดีมากเลยอ่ะ นะ ไม่ไปเหรอ เบรกมันดีมากเลยนะ
ต้องอ่อนนะ
อ่อนอ่อน อ๋อพี่เขาตามมาอยู่ไปเลย ไปก่อนนะครับ โอ้โห ดิบดิบดิบ ไปครับไม่ยอมไม่ยอมครับโอ้โห แซงแล้วจ้า โอ้ครับแซงแล้วครับแซงแล้วครับโอ้ครับโอ้ แซงแล้วครับแซงแล้วครับ ใครผมมาแล้วบอลเลยอ่ะ โอ้ครับ ไม่แซงครับ โอ้โห สุดยอด เยี่ย เฮ้ยโอ้ย แหมเมื่อกี้ไม่ใช่อย่างนี้นะ พอเรามาถึงนี่สบายมากว่ะ สบายนะอ่ะ นี่ โคตรชิลอ่ะ เป็นไงบ้างฮะสนุกไหม เอาชนกันไหม สุดยอด ชุดเกาะ
ไปเดี๋ยวเรา ใส่ตรงนี้ก็ตอนนี้เราจบละโปรแกรมเราหลังจากนี้เดี๋ยวไปกินข้าวเนาะโอ้มีบุฟเฟ่ต์มีทั้งโอ้หลายอย่างเลย มัสมั่นไก่ทอด
ว้าว
อะไรอีกไก่ทอดสลัด ผัดผักโอ้ผัดหมี่อีกโอ้เยอะแยะเลยครับก็ค่อยไปกินกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวส่งตรงนี้เลยเดี๋ยวไปส่งที่รถเนาะครับก็โอกาสหน้าถ้าก็มาได้ยินดีต้อนรับเสมอนะครับเนาะ
ว้าว ครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ Yeah, go.